สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS Podcast กสทช.งานเข้ารัว ชลน่าน จ่อยื่นกระทู้ถามสด โหวตควบรวม True DTAC ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว สส.น่าน หัวหน้าพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีการควบรวมกิจการระหว่างบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน หรือ True และบริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชน หรือ DTAC ว่าตามที่ที่ประชุมกสทช.เมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมา มีมติ 3-2 เสียง รับทราบการควบรวมกิจการ True และ DTAC มีความกังวลและไม่เห็นด้วย เพราะอาจนำไปสู่การผูกขาดในธุรกิจ โดยมีความเห็นดังนี้ 1. ไม่เห็นด้วยกับการควบรวมที่เป็นการผูกขาดการประกอบธุรกิจ ซึ่งจะกระทบต่อการแข่งขันของผู้ประกอบการ สภาวะการทำธุรกิจ และระบบเศรษฐกิจของประเทศโดยรวม รวมถึงจะส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคในท้ายที่สุด 2. เห็นว่าการควบรวมกิจการระหว่าง True และ DTAC มิชอบด้วยกฎหมาย เนื่องจากเป็นกิจการประเภทเดียวกัน และมีส่วนแบ่งการตลาดสูง 3. หลายฝ่ายตั้งคำถามต่อ มติกสทช.ในการรับทราบการควบรวมนั้นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ และกสทช.ได้ปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ 4. กังวลและเห็นว่าการผูกขาดประกอบการทำธุรกิจ จะมีผลกระทบต่อสิทธิและประโยชน์ของผู้บริโภคอย่างแน่นอน ซึ่งภาครัฐมีหน้าที่ต้องดูแลและปกป้องคุ้มครองมากที่สุด และ 5. พรรคเพื่อไทยยึดมั่นในหลักนิติธรรมและระบบกฎหมายและคัดค้านการผูกขาดไม่ว่าธุรกิจใด พรรคเพื่อไทยเห็นด้วยกับการที่ผู้มีส่วนได้เสียจะดำเนินการตามกฎหมาย และยื่นเรื่องต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายของการควบรวมกิจการดังกล่าว และเบื้องต้นพรรคเพื่อไทยจะนำเรื่องนี้เข้าสู่การตรวจสอบในสภาผู้แทนราษฎร โดยการตั้งกระทู้ถามสดในสัปดาห์แรกของการประชุมสภาผู้แทนราษฎร และเสนอพิจารณาญัตติด่วน เพื่อให้สภามีมติในเรื่องนี้ต่อไป นายแพทย์ชลน่านกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป สวัสดีครับ